เมาอีกแล้วบ่ เมาก็เมาซุมื้อ ลูกก็บ่ซอยเลี้ยง เงินก็บ่ซอยหา โอ้ เป็นไงลูก
ฮะ มึงว่าอะไรนะ ฮะเดี๋ยวมึงไปทั้งแม่ทั้งลูกเลยว่ากูอยู่นั่นแหละ
แม่ฟังอยู่ ไม่ว่าแม่อยู่ไหนไม่ว่าแม่ เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา ฉันแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี ต้องลูก แม่นี่
แม่บอก
ถ้าแม่ฟังอยู่
เฮ้ยผมคิดฮอดแม่มากเลยอะโอ้ลูกเอ
ไม่ว่าแม่ อ้ยู่ไหน
ยบ่ได้เจอหลายปี
ไม่ว่าแม่
ผมคิดฮอดแม่แฮง
เป็นใครช่วยส่งรัก
แม่ผม